สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Young at Heart Show นะคะ หลายท่านบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเจอพิษโควิดเข้าไปค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักตัวที่มันเพิ่มขึ้น อยากจะลดน้ำหนักค่ะ หลายคนก็ยังงงนะคะ แล้วสัดส่วนอาหารที่เราควรจะทานจะแบ่ง พอชั่นสัดส่วนกันยังไงดี วันนี้มาถามอาจารย์แววตาเอกชาวนากันนะคะ นักกำหนดอาหารวิชาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ ช่วงนี้แอนก็รู้สึกว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันค่ะ <laughs> เราควรจะมีวิธีในการลดน้ำหนักด้วยการจัดสัดส่วนอาหารยังไงกันบ้างคะอาจารย์
มีหลากหลายวิธีเลยนะคะ ในสูตรของลดน้ำหนัก ถ้าเราไป search ดูข้อมูลต่างๆนะคะก็ขึ้นมาหลายวิธี แต่วิธีธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ใดๆนะคะ นั่นก็คือจานสุขภาพค่ะ จานกินข้าวของเรานะคะ แบ่งครึ่งหนึ่งผักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ่า
อีกครึ่งหนึ่งเป็นเนื้อสัตว์กับเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวแป้งค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้หนึ่งจานหนึ่งมื้อเราจะมีทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์และข้าวแป้ง ส่วนผลไม้ก็แยกไปกินค่ะ
อ๋อ ก็คือต่างหาก
ต่างหากค่ะ
พูดง่ายๆว่าผักต้องทานให้เยอะหน่อย
ผักทานให้เยอะค่ะ
คือบางคนเขาเลือกไม่ทานแป้งเลยนะคะอาจารย์
การไม่ทานแป้งนี่แล้วแต่ถ้าเป็นช่วงสั้นๆ เราจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวอย่างเงี้ยต้องการลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วน
อ่า
สาม วัน เจ็ด วัน หรือไม่เกิน สิบสี่ วัน สามารถทำได้ แต่ขณะเดียวกันคนที่ไม่กินแป้งเลย ถ้าคนอยู่ใกล้ๆลำบากหน่อยค่ะ เขาจะหงุดหงิดค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าแป้งนี่คือแป้งก็จะกลายเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะทำให้เราอารมณ์ดี คือมีระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
มีแป้งหลากหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ
ค่ะ
ข้าวซ้อมมือ ผลไม้ พวกถั่วต่างๆนะคะ อยากจะแนะนำว่ากินเถอะค่ะ โดยเฉพาะข้าวนะคะ ถ้าเรากินโดยจำกัดปริมาณ อย่างเช่นข้าวมื้อละหนึ่งทัพพี มื้อกลางวัน มื้อเช้า และตอนเย็นจะลดลงน้อยกว่าเหลือ เหลือแค่ สองสาม ช้อนก็ได้ และในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
อืม
ไม่มีคาร์โบไฮเดรต การสร้างกล้ามเนื้อลดน้อยลงค่ะ
อ้าวบางคนเข้าใจว่าทานโปรตีนอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อจริงๆต้องมีคาร์โบไฮเดรตเข้าไปร่วมด้วยเหรอคะ
เขาทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ
อืม
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันทำงานเป็นทีมเวิร์ค ช่วงไหนต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราก็กินโปรตีนให้เด่นและกินข้าวให้น้อย แต่ต้องกินนะคะ ข้าวซ้อมมือนะคะ อิ่มนาน อิ่มทน เพราะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด พออิ่มนานมีประโยชน์ในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะสมมติเรากินข้าวมื้อกลางวัน
อืม
กินข้าวซ้อมมือ กินผักครึ่งนึงกินเนื้อสัตว์อะไรก็ได้
ค่ะ
กินปลาไปครึ่งตัว พอเราอิ่มปุ๊บ พอเพื่อนกินคุกกี้ เราจะมีสติ เฮ้ย ฉันไม่ต้องกินคุกกี้ก็ได้นี่ เพราะฉันยังอิ่มอยู่ ฉันกินอย่างอื่นทดแทน แต่เมื่อไหร่ที่เรากินไม่อิ่ม
อ๋อ
พอเราหิวปุ๊บ กินก่อนดีกว่า กินคุกกี้สักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด แล้วเราก็จะบอกตัวเราเองอย่างนี้เสมอว่า พรุ่งนี้นะค่อยลดน้ำหนักกันใหม่ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะ
อ๋อก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกหิวตลอดเวลาดังนั้นควรจะกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปด้วยไม่ใช่ไม่กินเลย
ใช่ค่ะ ควรกินค่ะ แต่เลือกชนิดให้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ
เชิงซ้อนที่ว่านี้เวลาเราพูดถึงก็คือข้าวซ้อมมือ
ข้าวซ้อมมือ ขนมปังโฮลวีตเผือกมัน
อ่า
กินแล้วอิ่มนานค่ะ
พวกคาร์โบไฮเดรตจากพวกผลไม้ล่ะคะอยู่นานไหมคะ
คาร์โบไฮเดรตจากผลไม้ต้องเลือกชนิดที่มีใยอาหารเยอะๆค่ะ ผลไม้เนี่ยเราจัดว่าเป็นไม่ได้อยู่ในหมวดข้าวแป้ง คาร์โบไฮเดรตนี่เราจะเน้นเป็นเรื่องของข้าวแป้งอาหารหลักค่ะ ส่วนผลไม้เราจะแยกกลุ่มออกมา เราสามารถกินผลไม้ได้ แต่ไม่สามารถกินผลไม้ทดแทนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอาหารหลักได้ค่ะ ควรจะเป็นข้าวเป็นอาหารหลัก แล้วก็ทานผลไม้มื้อละ สี่ถึงห้า ชิ้นพอคำก็เพียงพอแล้วค่ะ
อือฮึอันนี้คือสัดส่วนส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเขาเข้าใจกันก็คือว่าถ้าหากว่าเราลดน้ำหนักเนี่ยเราควรจะทานสัดส่วนของโปรตีนเนี่ยให้มากๆคือมากอาจจะมากกว่าปกติด้วยเพื่อสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายจะได้ขจัดไขมันออกไปอันนี้ควรจะเลือกยังไงคะ
มีหลายสูตรเลยนะคะ สูตรที่กินโปรตีนเป็นหลักที่เป็นสูตรที่ดีนะคะ แต่ไม่ควรกินระยะยาวค่ะ เพราะว่าเป็นโปรตีนต้องมาระบุว่าเป็นโปรตีนที่มีไขมันอิ่มตัวน้อย ต้องเป็นโปรตีนที่ไม่ติดหนังไม่ติดมัน เอางี้ดีกว่าค่ะ กินข้าวได้ปานกลาง แล้วสามารถเพิ่มโปรตีนได้ โปรตีนก็อย่างจะกินเท่าไหนก็ได้นะคะ จะหนึ่งอาจจะกินปลาครึ่งตัว อกไก่หนึ่งชิ้น แต่ทุกวันถ้าเราจะเพิ่มโปรตีนแนะนำให้กินไข่วันละหนึ่งฟองค่ะ
อ่ามากกว่าหนึ่งได้ไหมคะ
มากกว่าหนึ่ง ถ้าหากว่าเรามีสุขภาพที่ดี คอเลสเตอรอลหรือไขมันในในเลือดของเราไม่สูง หรือครอบครัวของเรากรรมพันธุ์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูง สามารถกินได้ถึงสองฟอง หรืออาจจะเป็นไข่ทั้งฟองหนึ่งฟอง แล้วเปลี่ยนเป็นไข่ขาวเพิ่มได้ค่ะ
บางคนเขาเลือกทานไข่ขาวอย่างเดียวไม่ทานไข่แดงเพราะอะไรคะ
เพราะว่าบางคนต้องควบคุมคอเลสเตอรอลค่ะ พวกคอเลสเตอรอลไข่หนึ่งฟองจะมีคอเลสเตอรอลประมาณสองร้อยมิลลิกรัม
อืม
ร่างกายของคนที่ต้องควบคุมเขาจะกินคอเลสเตอรอลไม่เกินสองร้อยมิลลิกรัม สมมุติเราสั่งข้าวผัดกุ้งใส่ไข่ด้วยถ้าหากว่าใส่ไข่แดงไปด้วยกุ้งก็มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ
ไข่แดงก็มีคอเลสเตอรอล เขาก็เลยควบคุม แต่จริงๆแล้วถ้าคนแข็งแรงนะคะ กินได้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงค่ะ
ถ้าเราต้องการโปรตีนจากไข่แต่เราก็ต้องคุมคอเลสเตอรอลด้วยเราแปลว่าเราควรจะทานแต่ไข่ขาวอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ไข่แดงสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ฟอง นอกนั้นเป็นไข่ขาวค่ะ
อืมโหตัวเลขไปมากเลยนะอ่ะทีนี้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยนอกเหนือจากอาหารที่อาจารย์แนะนำมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
การลดน้ำหนักนะคะ มีการสามารถที่จะทำได้หลากหลายวิธีนะคะ อย่างแรกขอให้กินอาหารจากธรรมชาติเถอะค่ะ
อืม
อย่าไปกินอาหารเสริมเลยนะคะ กินเช้ากับกลางวันอย่างราชาค่ะ กินให้อิ่ม พออิ่มแล้วเราจะได้ไม่กินจุกจิกนะคะ
อือฮึ
พอตอนเย็นนี่กินแบบว่ากินแบบกินเยอะได้แต่พลังงานน้อย ยกตัวอย่างเช่นต้มยำไก่
ค่ะ
ใส่เห็ดไปเยอะๆเลย แล้วกินข้าวสวย สองถึงสาม ช้อน เราก็อิ่ม ขณะเดียวกันอิ่มด้วยพลังงานเบาๆค่ะ
อืม
อย่างนั้นก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาจจะเป็นจับฉ่ายเป็นสลัดก็ได้ ไม่ควรอดสักมื้อเลยค่ะ ต้องมีสามมื้อค่ะ
ต้องมีสามมื้อหลายคนเขาเลือกที่จะไม่ทานมื้อเย็นอันนี้ไม่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ถ้าหลายคนไม่ทานมื้อเย็นนะคะ อาจจะต้องทานเบาๆ อาจจะเป็นโยเกิร์ต นม หรือผลไม้หรือผักเบาๆก็ได้ค่ะ
ในมุมของอาจารย์ที่ให้คำปรึกษามาตลอดเนี่ยปัญหาสำคัญเลยที่ทำให้คนเนี่ยลดน้ำหนักไม่สำเร็จคืออะไรคะ
ก็คือกำลังใจของคนนั้นเนี่ยคือกำลังใจ คือช่วงแรกๆอยากจะช่วงแรกๆจะยากหน่อย ถ้าสามารถผ่านช่วงแรกไปได้นะคะ ลดไปได้สัก สองถึงสาม กิโล หลังตอน หลังจากนั้นก็จะง่ายขึ้น ช่วงแรกของการควบคุมน้ำหนักต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าอาหารสำคัญที่สุดค่ะ หลังจากนั้นพอลดไปได้ตามจำนวนที่เราต้องการ ช่วงที่สองหรือเฟสสองเนี่ยต้องมีการออกกำลังกายมาควบคู่ด้วยค่ะ การที่ทำให้คนเราควบคุมน้ำหนักไม่ได้คือไม่มีการเตรียมตัวค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร
อ่ะ
พอเดินไปที่ทำงานปุ๊บเห็นข้าวมันไก่ก็ก็กลับมาแบบเดิม เดี๋ยวกินมื้อนี้ก่อนนะหิวเดี๋ยวทำงานไม่ทัน ก็ไปกินข้าวมันไก่ แต่ถ้าเราเตรียมตัวอย่างดีเลยนะคะ เรารู้เลยว่าเราจะลดน้ำหนัก อาจจะเตรียมผักผลไม้ไปจากบ้าน แล้วกินคู่กับอาหารอื่นๆที่เราตั้งใจว่าที่ทำงานเรามีอะไร กินข้าวน้ำพริกดีไหม กินก๋วยเตี๋ยวน้ำดีไหม อย่างนี้ค่ะ ต้องวางแผนก่อนค่ะ
อืมคิดให้ดีว่าเราควรจะทานอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักฟังอาจารย์แล้วกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
หลายคนบอกว่าฉันพลาดไปแล้ว <laughs> เริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ได้คำแนะนำจากอาจารย์แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปติดตามกับพี่บัญชากันต่อค่ะ